สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ พี่ๆขาวันนี้นะคะ ก็มาพบกันกับช่องละพีของเก่าของสะสมนะคะ วันนี้นะคะมาใน อี พี ที่หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดนะคะ พี่ๆขาหนึ่งแปดเจ็ดนะ วันนี้นะคะเป็นวันที่หนึ่งนะคะ เช้านี้มาจัดโปรโมชั่นให้กับพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ รายการละสามร้อยบาทนะคะ พี่ๆขาจัดโปรโมชั่นรายการละสามร้อยบาทนะคะ พี่ๆนะ ส่งฟรีส่งด่วนทุกองค์ทุกรายการเลยนะคะ มีบริการเก็บปลายทางหรือพี่ๆท่านไหนสะดวกโอนนะคะ ก็สามารถโอนให้น้องละพีกันได้เลยนะคะ ช่องทางการติดต่อนะคะพี่ๆขาหากสนใจนะคะ สแกน คิว อาร์ Code แอดไลน์กันเข้ามานะคะ หรือจะโทรมาที่เบอร์ ศูนย์แปดหนึ่ง นะคะ พี่ๆ หกเก้าหนึ่ง หกสองแปดสอง กันก็ได้นะคะ แล้วแต่พี่ๆสะดวกเลยนะคะ และที่สำคัญเลยนะคะ พี่ๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ช่องน้องละพีกันด้วยนะคะ ฝากพี่ๆทุกท่านด้วยนะคะ บอกเลยว่าโปรโมชั่นวันนี้นะคะ พี่ๆสุดคุ้มมากๆเลยนะคะ ส่งฟรีส่งด่วนให้อีกนะคะ พี่ๆเลือกชมกันได้เลยนะคะ มีประมาณ สามสิบ รายการนะคะ พี่ๆไปกันที่รายการที่หนึ่งเลยนะคะ รายการที่หนึ่งนะคะ พี่ๆเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยรายการนี้เลยนะคะ สวยๆคมๆเลยนะคะ พี่ๆขา ใน อี พี หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด นะคะ จัดโปรโมชั่นให้สำหรับพี่ๆที่ติดตามน้องละพีกันมาเรื่อยๆเลยนะคะ รายการละ สามร้อยบาทนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่สองนะคะ รายการที่สองก็จะเป็นรายการนี้เลยนะคะ พี่ๆนี่นะคะ เก่าๆเลยนะคะ รายการที่สองนะคะ ถูกใจรายการไหนจำหมายเลข อี พี จำหมายเลขรายการกันเข้ามานะพี่นะ ไปต่อกันที่รายการที่สามนะคะ รายการที่สามก็จะเป็นรายการนี้เลยนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่สี่นะคะ รายการที่สี่เป็นพระสมเด็จองค์นี้เลยนะคะพี่ๆรายการที่สี่เป็นพระสมเด็จองค์นี้เลยนะคะ อย่าลืมนะคะพี่ๆขากดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ช่องน้องละพีกันด้วยนะ ถูกใจชอบใจรายการไหนจำหมายเลข อี พี จำหมายเลขรายการกันเข้ามานะคะ ไปต่อกันที่รายการที่ห้านะคะ รายการที่ห้าก็จะเป็นรายการนี้เลยนะคะ เลี่ยมโบราณมาแบบนี้เลยนะคะพี่ๆขารายการที่ห้านะ ประมาณนี้เลยนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่หกนะคะ รายการที่หกก็จะเป็นรายการนี้เลยนะคะ เรียมกรอบพลาสติกพร้อมใช้งานกันแบบนี้เลยนะคะ รายการที่หกนะคะพี่ๆ ไปต่อกันที่รายการที่เจ็ดนะคะ รายการที่เจ็ดนะคะ ก็จะเป็นพระปิดตานะคะ อยากชมภาพเพิ่มเติมรายการไหนจำหมายเลข อี พี จำหมายเลขรายการแจ้งน้องละพีมาได้เลยนะคะ พี่ๆต้องจำหมายเลข อี พี จำหมายเลขรายการกันเข้ามาทุกครั้งนะคะ สำคัญมากๆเลยนะคะพี่ๆนะ ประมาณนี้เลยนะคะ รายการที่เจ็ดเป็นพระปิดตานะคะ ไปต่อกันที่รายการที่แปดนะคะ พี่ๆค่ะก็จะเป็นรายการนี้เลยนะคะ รายการนี้นะคะมีกิ่งด้านในนะคะ พี่ๆนะน้องละพีเขย่าฟังเสียงให้แล้วนะคะ ถ้าชอบถ้าถูกใจรายการนี้นะคะ พี่ๆเป็นรายการที่แปดเลยนะคะ สามร้อยบาทส่งฟรีส่งด่วนนะคะ มีบริการเก็บปลายทางด้วยนะคะพี่ๆหรือว่าพี่ๆท่านไหนสะดวกโอนให้น้องละพีก็โอนกันเข้ามาได้เลยนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่เก้าเป็นจอบเล็กหลวงพ่อเงินองค์นี้เลยนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆขารายการที่เก้านะคะ ไปต่อกันที่รายการที่สิบนะคะ รายการที่สิบก็จะเป็นพระสมเด็จองค์นี้เลยนะคะ เตรียมตลับพร้อมใช้งานกันสวยๆเลยนะคะพี่ๆ ด้านในอ่าด้านใน ด้านในพระสมเด็จก็จะประมาณนี้เลยนะคะ ด้านหน้าด้านหลังนะ ไปต่อกันที่รายการที่สิบเอ็ดนะคะ รายการที่สิบเอ็ดก็จะเป็นพระปิดตารายการนี้เลยนะคะ นี่นะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ พี่ๆขารายการที่สิบเอ็ดนะ ประมาณนี้เลยนะคะ พระสม อ่า พระปิดตารายการที่สิบเอ็ดนะ ไปต่อกันที่รายการที่สิบสองนะคะ รายการที่สิบสองนะคะ พี่ๆก็จะเป็นพระสมเด็จเลี่ยมตลับนะคะ ก็จะเป็นพระสมเด็จเลี่ยมตลับองค์นี้เลยนะคะ พี่ๆนะสวยๆเลยนะคะ หมายเลขที่สิบสองนะคะ เป็นรายการที่สิบสองนะคะพี่ๆ ไปต่อกันที่รายการที่สิบสามนะคะ รายการที่สิบสามนะคะ ก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินองค์นี้เลยนะคะ เข้าหน้าฝนแล้วนะคะ พี่ๆนะต้องขออภัยด้วยนะคะ หากเสียงฝนรบกวนพี่ๆนะคะ พี่ๆนะ นี่นะคะ พี่ๆนะก็จะประมาณนี้เลยนะคะ รายการที่สิบสามนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่สิบสี่นะคะ รายการที่สิบสี่นะคะ พี่ๆก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะคะ ก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะรายการนี้เลยนะคะ พี่ๆนะเก่าๆเลยนะคะ รายการที่สิบสี่นะคะ เสียงฝนอาจจะดังหน่อยนะคะ พี่ๆนะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่สิบห้านะคะ รายการที่สิบห้าก็จะเป็นพระนางพญาองค์นี้เลยนะคะ พี่ๆ ด้านหน้าด้านข้าง อ่า ด้านหน้าด้านข้างด้านหลังประมาณนี้เลยนะคะ รายการที่สิบห้านะคะ เป็นพระนางพญานะคะ ไปต่อกันที่รายการที่สิบหกนะคะ รายการที่สิบหกนะคะพี่ๆก็จะเป็นรายการนี้เลยนะคะ ก็จะเป็นรายการนี้เลยนะคะพี่ๆขาสำหรับรายการที่สิบหกนะคะสามร้อยบาททุกองค์ทุกรายการนะคะ ถูกใจชอบใจรายการไหนนะคะจำหมายเลข อี พี จำหมายเลขรายการกันเข้ามาได้เลยนะพี่นะ อี พี นี้นะคะเป็น อี พี หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดนะคะพี่ๆขาหนึ่งแปดเจ็ดนะไปต่อกันที่รายการที่สิบเจ็ดนะคะ รายการที่สิบเจ็ดนะคะพี่ๆก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินองค์นี้เลยนะคะ เก่าๆสวยๆทุกองค์ทุกรายการนะคะพี่ๆนะ อี พี นี้นะคะ ประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆขารายการที่สิบเจ็ดนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่สิบแปดนะคะ รายการที่สิบแปดนะคะ ก็จะเป็นรายการนี้เลยนะคะ เรียมกรอบพลาสติกสวยๆให้พี่ๆพร้อมใช้งานกันแบบนี้เลยนะคะ ถ้าชอบถ้าถูกใจนะคะ พี่ๆรีบทักรีบโทรมาได้เลยนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ รายการที่สิบแปดนะคะ เป็นรูปหล่อเก่านะคะพี่ๆนะไม่ทราบว่าเป็นหลวงพ่ออะไรนะคะ น่าจะเป็นหลวงพ่อเดิมนะคะพี่ๆนะ รายการที่สิบแปด ไปต่อกันที่รายการที่สิบเก้านะคะ รายการที่สิบเก้านะคะ ก็จะเป็นพระสมเด็จเลี่ยมโบราณมาแบบนี้เลยนะคะพี่ๆขา ด้านหน้าด้านหลังประมาณนี้เลยนะคะ รายการที่สิบเก้านะคะ เก่าๆสวยๆเลยนะคะพี่ๆพระบ้านๆใน อี พี หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่สิบเก้านะคะ ไปต่อกันที่รายการที่ยี่สิบนะคะ รายการที่ยี่สิบนะคะ ก็จะเป็นพระสมเด็จองค์นี้เลยนะคะพี่ๆ ด้านหน้าด้านข้างด้านหลังประมาณนี้เลยนะคะ รายการที่ยี่สิบนะคะ อี พี นี้นะคะมีสามสิบรายการนะคะ พี่ๆเลือกชมกันได้เลยนะคะ น้องละพีจัดโปรโมชั่น รายการละสามร้อยให้นะคะ พี่ๆขาเลือกชมกันได้เลยนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ รายการที่ยี่สิบเอ็ดก็จะเป็นรายการนี้เลยนะคะพี่ๆ องค์นี้มีกิ่งด้านในนะคะพี่ๆขาน้องระพีเขย่าฟังให้แล้วนะ องค์นี้มีกิ่งด้านในนะคะ รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่ยี่สิบสองนะคะ รายการที่ยี่สิบสองนะคะ ก็จะเป็นพระปิดตานะคะพี่ๆก็จะเป็นพระปิดตาเลี่ยมกรอบพลาสติกพร้อมใช้งานสวยๆกันแบบนี้เลยนะคะ รายการที่ยี่สิบสองนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่ ยี่สิบสาม นะคะ รายการที่ ยี่สิบสาม ก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะคะพี่ๆขาถ้าชอบถ้าถูกใจรายการนี้นะคะ เป็นรายการที่ ยี่สิบสาม นะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้น้องละพีกันด้วยนะคะ เวลาน้องละพีมาจัดโปรโมชั่นแบบนี้นะคะ พี่ๆจะได้รับการแจ้งเตือนของคลิปวิดีโอนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่ ยี่สิบสี่ นะคะ รายการที่ ยี่สิบสี่ ก็จะเป็นจอบเล็กหลวงพ่อเงินนะคะพี่ๆก็จะเป็นจอบเล็กหลวงพ่อเงินรายการนี้เลยนะคะ รายการที่ ยี่สิบสี่ นะคะ ไปต่อกันที่รายการที่ ยี่สิบห้า นะคะ รายการที่ ยี่สิบห้า นะคะ ก็จะเป็นรายการนี้เลยนะคะ นี่นะคะ สวยๆเก่าๆเลยนะคะ พี่ๆขารายการนี้นะ เป็นรายการที่ ยี่สิบห้า นะคะ ถูกใจชอบใจรีบทักรีบโทรหาน้องละพีได้เลยนะ ไปต่อกันที่รายการที่ ยี่สิบหก นะคะ รายการที่ ยี่สิบหก ก็จะเป็นรายการนี้เลยนะคะ นี่นะคะ พี่ๆประมาณนี้เลยนะคะ รายการที่ ยี่สิบหก นะคะ เป็นรายการที่ ยี่สิบหก นะคะ ไปต่อกันที่รายการที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ รายการที่ ยี่สิบเจ็ด ก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินองค์นี้เลยนะคะ พี่ๆ สามร้อยบาทส่งฟรีส่งด่วนทุกองค์ทุกรายการนะคะ ถูกใจชอบใจแล้วรีบทักรีบโทรมาหาน้องระพีกันได้เลยนะ ก็จะประมาณนี้เลยนะคะ พี่ๆขารายการที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ ไปต่อกันที่รายการที่ ยี่สิบแปด นะคะ รายการที่ ยี่สิบแปด ก็จะเป็นรายการนี้เลยนะคะ ก็จะเป็นเหรียญรายการนี้เลยนะคะ พี่ๆเก่าๆเลยนะคะ รายการที่ ยี่สิบแปด นะคะ เป็นรายการที่ ยี่สิบแปด นะคะ ไปต่อกันที่รายการที่ ยี่สิบเก้า นะคะ รายการที่ ยี่สิบเก้า ก็จะเป็นพระปิดตารายการนี้เลยนะคะ พี่ๆก็จะเป็นพระปิดตารายการนี้เลยนะคะ สำหรับรายการที่ ยี่สิบเก้า นะ พี่ๆท่านใดนะคะ อยากชมรูปภาพเพิ่มเติมตรงไหนนะคะ พี่ๆแอดไลน์หาน้องละพีนะคะ แจ้งหมายเลข อี พี แจ้งหมายเลขรายการกันได้เลยนะพี่นะ ไปต่อกันที่รายการสุดท้ายนะคะ เป็นรายการที่ สามสิบ นะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ พี่ๆ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ อี พี หนึ่ ร้อยแปดสิบเจ็ด ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ประมาณ สามสิบ รายการนะคะ จัดมาให้พี่ๆรับชมนะคะ กับโปรโมชั่นรายการละ สามร้อย บาท ส่งฟรีส่งด่วนทุกองค์ทุกรายการนะคะ มีบริการเก็บปลายทางหรือพี่ๆท่านไหนสะดวกโอนนะคะ ก็สามารถโอนได้เลยนะคะ ช่องทางการติดต่อของน้องระพีนะคะ ก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code แอดไลน์กันเข้ามานะคะ หรือจะโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก เก้า หนึ่ง หก สอง แปด สอง ก็ได้นะคะ พี่ๆขาต้องขออภัยสำหรับวันนี้ด้วยนะคะ ฝนตกทั้งวันเลยนะคะ พี่ๆนะ ก็ประมาณนี้เลยนะคะ อย่าลืมจำหมายเลข อี พี จำหมายเลขรายการกันเข้ามานะคะ แล้วก็พี่ๆนะคะ ฝากด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ช่องน้องระพีนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ